สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทานเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ที่ร้านสตาร์บัคนะคะ ตอนนี้เราอยู่สาขาที่ติดกับปั๊มปตท.ไทยปรีดานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม หน้าร้านนะคะ อยู่ปากทางจะอยู่ KFC เลยนะคะ แล้วก็ ตรงข้าม KFC ก็จะเป็นร้าน Starbucks นะคะ วันนี้เรามาทานเครื่องดื่มเย็นๆกัน เปิดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีมุมแก้วนะคะ ที่เขาขายเป็นคอลเลกชันนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ แล้วก็มีมุมให้นั่งนะคะ ที่นี่จะมีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกันนะคะ มีชั้นบนแล้วก็ชั้น 2 มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะคะ เรามาดูแก้วกันก่อนเลยดีกว่า อันนี้เป็นขนมหน้าร้านนะคะ ขนมน่าทานหมดทุกอย่างเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 90 95 100 125 150 อะไรเงี้ยค่ะ หลากหลายเมนูเลย อยากทานทั้งหมดเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เรารอคิวไปสั่งออเดอร์นะคะ วันนี้เราก็อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ อันนี้แก้วเล็กนะคะ ก็ได้เยอะอยู่ดี อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ คือชื่อจริงๆแล้วเรียกยากนะคะ แต่เอาเป็นว่าสตรอเบอรี่ปั่น แล้วก็ใส่วิปครีม แล้วก็ราดช็อกด้วยนะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะก็เป็นมัทฉะนะคะ แล้วก็ราดด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ กาแฟ รวมไปถึงวิปครีมนะคะ แก้วนี้ก็ราคา 190 บาท แล้วเราก็สั่งเป็นขนมมาทานกัน อันนี้นะคะ ชิ้นละ 125 บาท อร่อยมาก ยิ่งเขาอุ่นร้อนให้นะคะ แล้วก็ไส้ช็อกโกแลตเป็นแบบเยิ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูนะคะ ว่าด้านในไส้เยอะขนาดไหน และเรารู้สึกว่าทาน ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ของเมนูนี้นะคะ ก็ชื่นชอบเลย เดี๋ยวเรามาผ่าให้ดูว่าไส้เขา เยอะมากขนาดไหนนะคะ ก็ไส้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ นี่ อุ่นร้อนมากำลังดีเลยนะคะ ก็นานๆถึงจะได้ทานนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มก็แรงเหมือนกันนะคะ นานๆทีนะคะ ถึงจะได้ไปทาน วันนี้เราจะมาชิมกันนะคะ อันนี้วันนี้เราไปทำงานมานะคะ กลับมาเราเลยมาเติมของหวานกันหน่อย ให้รู้สึกมีความสดชื่นกันขึ้นมาบ้างนะคะ อร่อยจริง ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เราสั่งเป็นขนมมาเป็นบราวนี่นะคะ อันนี้อุ่นร้อนมาก็อร่อยนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ก็วันนี้ได้มาทานขนมก็รู้สึกเติมความหวานให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็นานๆได้ทานเมนูปั่น แล้วก็วิปครีมที่นี่อร่อยมากค่ะ